สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เจอกับจอนนี่อีกแล้วครับ เรามาสอนจอนนี่พูดกัน จอนนี่ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับเร็ว จอนนี่ มันกำลังฟังเราพูดอยู่ครับ สวัสดีครับ ลาโก้ ลาโก้ จอนนี่ มันดุมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ จอนนี่ จอนนี่ จอน เร็ว จอนนี่ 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 จอน Yes papa. จอนนี่ จอน Yes papa. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจอนนี่เบิร์ด ผมชื่อจอนนี่เบิร์ด จอนนี่ สวัสดีครับก่อนเร็ว เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจอนนี่เบิร์ด สวัสดีครับเร็ว ผมชื่อจอนนี่เบิร์ด